สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมจะขอมาอัปเดตข่าวสาร รถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากฝั่งแดนมังกรครับ เป็นรถในกลุ่มของ Sport Entry Bike ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัว Top Class ของแบรนด์ CFMoto โดยทางแบรนด์เขาครับก็ได้ปล่อยภาพ teaser ออกมาเพียงภาพเดียว ซึ่งรถคันนี้จะเป็นรถสปอร์ต Entry รุ่นใหม่ของทางค่าย ที่ได้พัฒนาต่อยอดมาจากตัว SRC 21 Concept โดยรถที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นะครับ ก็คือตัว SRC 21 Concept ซึ่งถือได้ว่าเป็นคอนเซปต์ตัวแข่งของ Prototype สังเกตได้จากตัวชุด fairing ของมันครับ ที่มี winglet ออกมา นอกจากนี้จานดิสเบรกหน้าคู่ก็มาพร้อมกับฝาครอบจานเบรก และที่บั้นท้ายของตัวรถยังมีการติดตั้งกล้องทางด้านหลังในแบบของตัวรถแข่ง MotoGP ไม่เพียงเท่านั้นครับ สเปคก็ยังจัดเต็มด้วยสวิงอาร์มแขนเดี่ยวที่โชว์ให้เห็นลายล้อ รวมถึงชุดท่อไอเสียจาก SC Project ที่ออกคู่ยกสูง รายละเอียดทั้งหมดนี้ตามที่ผมว่ามาในตัวคอนเซปต์ SR21 คันนี้ พอกลายมาเป็นโฉม production จริงในชื่อ 450SR ก็คาดว่าจะถูกละลายหายออกไป จากภาพ teaser ที่ทาง CFMoto ปล่อยออกมาเพียงภาพเดียวตรงนี้ จะเห็นได้ว่าชุดไฟหน้าของมันครับ ก็ได้มีการเพิ่มเข้ามาแล้วเป็นชุดไฟแบบ LED แต่ว่ายังคงเอกลักษณ์ความดุดันด้วยชุด winglet อยู่ ถึงแม้ว่ารถในพิกัด Entry Bike ครับ ถ้าเรียนกันตามตรงเนาะเขาไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมาก จนแทบจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องติดตั้งชุด winglet เพื่อมาเพิ่มแรงกด downforce เลยด้วยซ้ำและนอกจากนี้เลยอีกจุดหนึ่งก็คือการติดตั้งตัวกระจกมองข้างที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ในตัว ทั้งชุดไฟหน้าแล้วก็กระจกมองข้างนี้แน่นอนครับว่ามันจะต้องถูกติดตั้งเข้ามาในรถ production จริง เพื่อให้ผ่านกฎหมายในการจดทะเบียนใช้งานจริงบนท้องถนนได้อย่างถูกต้อง สำหรับสเปครายละเอียดอื่นๆนะครับ ทาง CFMoto ได้ระบุออกมาว่า 450 SR คันนี้จะมีความแรงเทียบเท่ากับรถในคลาส 500cc แต่ว่าน้ำหนักตัวจะเบาเท่ากับรถคลาส 250 ถ้าเกิดให้คาดการประมาณการในเรื่องของตัวเลขพละกำลังนะครับ ผมก็คาดว่ามันน่าจะมีตัวเลขอยู่ช่วงประมาณ 47 แรงม้า เพราะว่าเนื่องจากมันจะต้องถูกนำไปขายในบางประเทศครับ ที่อาจจะติดขัดในเรื่องของข้อกฎหมายในด้านของตัวพละกำลังอย่างเช่นที่ประเทศอังกฤษเป็นต้นครับสำหรับน้ำหนักตัวนะครับ ก็คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 170 ถึง 180 กิโลกรัม ตัวเลขตรงนี้ครับถือว่าค่อนข้างเบาเลย และดูแล้วก็น่าจะเป็นรถสปอร์ตที่น่าแข่งขันในตลาดพอสมควรเลยครับ เพราะทั้งหน้าตาที่ดูแล้วโฉบเฉี่ยว และถ้าวัดกันตามตัวเลขที่ทาง CFMoto ได้ให้ข้อมูลมา เรื่องของอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักก็ต้องถือว่าดีในลำดับต้นๆของคลาสเลย อย่างไรก็ดีตอนนี้ยังไม่มีการระบุวันเปิดตัวที่แน่ชัดออกมาแต่คาดการณ์ครับว่าน่าจะอยู่ในช่วงอีกไม่กี่เดือน ซึ่งมันจะต้องเปิดตัวที่ประเทศจีนก่อนไว้ทางทีมงาน MotoRival เราครับ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีกทีหนึ่ง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ติดตามพวกเราไว้ด้วยทั้ง YouTube นี้ครับ ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ และตัว facebook.com/motorival นะครับ รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์ติดตามเป็นแบบ Favorite ให้พวกเราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันแบบเรียลไทม์เลยครับ วันนี้ผมพล MotoRival ขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ